วันนี้คุณฌอนทำอะไรครับ
เออ เนี่ยสีอะ
สีอะไรครับ
ก็สี
สีน้ำ
น้ำก็กัน
พู่กัน ไหนจะพู่กันอยู่ไหนครับ แล้วก็สีน้ำแล้วก็มีน้ำผ้าเช็ดสี เพื่อที่จะวาดภาพวันนี้คุณฌอนวาดภาพอะไรครับ
วาดภาพน้ำตก
น้ำตก น้ำตกปางสีดาใช่ไหม มีผีเสื้อด้วยเปล่า
มี
มีภูเขาด้วยไหม
มี
ดอกไม้ก็ด้วย
มี
มีอะไรอีกนะที่ปางสีดา อุทยานแห่งชาติปางสีดา
มีป่า
มีป่า อ่ะ พร้อมหรือยังเริ่มเลย
ก็แบบ
โอเค
เอาสีชมพูก่อนก็ได้นะ สีชมพู
ตอนนี้เราวาดภาพน้ำตกปางสีดา ผีเสื้อ ภูเขา ที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้วนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกเนาะ
อันนี้คืออะไร
คืออะไรเอ่ย
ต้นไม้
อ๋อ
เอาสีชมพู มันเป็นสีอะไรนะ โอ้ย สุดยอดเลย
ว้าว นี่คืออะไรครับคุณ
โอ้ย โอเค เดี๋ยวกัน อ่ะ กูปูกูเด็กก็แก่ เซดีกูโตโต ขนของต้นไม้ นี่
อันนี้คืออะไรครับ
ปวดหิน
โขดหิน
โอเคได้แล้วอุ้ย โอเค โอเคนี่
อันนี้คืออะไรครับคุณชอน
น้ำที่เล่นน้ำไหม
น้ำตก
ถ้าเกิดจมน้ำไปนะ
แล้วก็ไหลลงมา
โอเค ขี้เลย
มันคืออะไรล่ะครับ
เหมือนขี้
เราทำเป็นจุดอะไรครับ
ก็ตุกหนาไหม หนาไหม
น้ำ เสร็จหรือยัง
แล้ว
เสร็จแล้วอ่านเล่าให้ฟังหน่อยทีนี้อะไรนะครับ
อันนี้คือดอกไม้กับผีเสื้อ
ดอกไม้กับผีเสื้อไหนดอกไม้อู้ชอบเริ่มเลยดอกเริ่มเลย นี่ใช่ไหม ดอกเริ่มเลยผีเสื้อหนูอยู่ไหนครับ
นี่เยอะไปหมดเลย
แล้วก็มีอะไรเห็นสีฟ้าๆคืออะไรเอ่ย
ฟ้า น้ำตกตก
น้ำตกปางสีดา
แล้วก็
อ่ะแล้วข้างบนล่ะครับเป็นอะไร
นี่เหรอ
อือฮึ
สายรุ้ง
สายรุ้งแล้วไอ้ยึกยึกยือล่ะคืออะไรครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ช่องฟ้าฟ้า
ท้องฟ้าและนี่ล่ะครับ
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์สวยงามมาก
ก็มีน้ำด้วย
มีน้ำไหนน้ำชี้หน่อย
นี่ไงถ้าเกิดจมน้ำไปนะ
ฮะ
ถ้าเกิดจมน้ำไปนะ
เป็นยังไงอ่ะถ้าเกิดเราจมน้ำอ่ะ
ก็ให้ป๊าป๊าช่วย
ต้องให้เจ้าหน้าที่ป๊าป๊าช่วยก่อนให้ป๊าป๊าอยู่ใกล้ใช่ไหมก็ให้ป๊าป๊าช่วยก่อนแล้วถ้า เราก็ ต้องขอความช่วยเหลือ ต้องร้องตะโกนเสียงดังๆแล้วก็ยกมือช่วยด้วย เข้าใจไหมครับเวลาจะจมน้ำต้องช่วยตัวเองให้ได้ที่สุดก่อนต้องคว้าก้อนหินหรือคว้าเถาวัลย์รากไม้อะไรอย่างเงี้ย ก่อนลงน้ำเราก็ต้องสังเกตว่าเขามีอุปกรณ์การช่วยเหลืออะไรไว้ไหมเช่นเมื่อวานเราเจอห่วงยางที่มัดเชือกไว้ใช่ไหมเอาไว้ช่วยคนจมน้ำเราต้องสังเกตซ้ายขวาว่ามันมีอุปกรณ์ช่วยเราหรือเปล่า ใช่ไหม
แต่มือมันก็หด
โอเค ก็จับให้แม่นนั่นแน่นแน่นจับให้แน่นแน่นเลย
มันไม่มีไม้
ต้องสังเกตอ่ะโอเคภาพนี้สวยมากอันนี้เป็นผีเสื้อน้ำตกที่ปางสีดาจังหวัด สระแก้วนะครับอุทยานแห่งชาติ ปางสีดาจังหวัดสระแก้ว